ค
นมัสการครับ
รับผม
นมัสการครับ มื้อนี้มา ตามความฝัน
ฝันก็
ฝันว่าจังไดครับ
สาธุสาธุ
ฝันดีป่ะครับ
วันเห็นแตะพระแม่ฝันแหม
หืม
ฝันเห็นแตะพระใหญ่เดะ
มันจะพาไง
พระพุทธรูปป่ะครับ
พระพุทธรูปใหญ่
อืม
ครับ
ประมาณ หกเจ็ดองค์นี่ล่ะ องค์ใหญ่ จั่งอยู่ในฝันคือจั่งอั่น เทิงภูเทิงหยังแบบพู้นแหมแบบ โอ้แต่งามสวยงามวัดนั้น
ครับ
ไปจั่งใดจั่งไปไป ไปไปไปเห็นเลานี่แหม รูปตั้งลืออยู่ เจ็ดแปด องค์เรียงกันไล่ซ้ายอยู่เหลี่ยมยุ่มยับยุ่มยับอยู่ บัดเหลียวลงไปทางใต้ คือจั่งเป็นแม่น้ำนี่ล่ะบัดนี้ <laughs> น้ำอยู่ทางใต้บัดนี้ป๊าด
ครับ
จั่งใดคือเป็นมันคือมาจั่งซี้คือบ่เคยฝันเห็น จั่งซี้ว่าซั้น บัดนี้เขาเจ้าเลยถามว่าเอ้าพระอาจารย์ไปจั่งใดมาจั่งใดคือ ได้มาอยู่จั่งซี้ว่าซั้นว่า มาในนิมิตฝันว่าซั้นผมว่าน่ะ
ครับ
มาในนิมิตฝันเด้อว่าซั้น บัดไปบายเบิ่ง ล้มลงล้มลงล้มลงแหมพระพุทธรูปแหม
ที่แรกเพิ่นเว้านำบ่หลวงพี่
เว้านำเขาเจ้าอยู่นั่นล่ะจักบ่รู้ผู้ใด เจ็ดแปดรูปนี่ล่ะ องค์ขาวองค์เหลืององค์โอ้
องค์สีทองเหรอครับอาจารย์
องค์สีทององค์สีขาว
โอเค
เจ็ดแปดลูก
มี เรียงกันเรียงกัน เป็นแถวเป็นแถวมา
ครับ
เขาเจ้าเลยถาม <laughs> ไปจั่งใดมาจั่งใดคือสิได้มาอั่นมาลูบพระลูบหยังอยู่นี่วะมา มาในนิมิตฝันเลยว่าซั้นโอ้
วันนี้
ฝันคือจั่งเป็นจริงนี่ล่ะ
ได้ ได้คุยกับพระพุทธรูปเพิ่นว่าจั่งใดบ่ครับ
บ่เดะบ่ได้คุยกับอั่นพระพุทธรูปเดะ
ครับ
คุยกับเขาเจ้าอยู่นั่นล่ะ
โอ้มีโยมบ่ครับ
มีโยมเป็นผู้เฒ่านั่นล่ะ ก็ถาม
ก็จะว่าจังไดล่ะครับบัด
เพิ่นถามว่าเอ้าพระอาจารย์คือไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้มาอั่นมาลูบพระอั่นล้มให้เพิ่นล้มลงจั่งซี้ว่าซั้น
ครับ
อืม
ผมก็มาตามนิมิตฝันล่ะว่าซั้นผมว่าจั่งซี้แหม
ครับ
บาย บายเพิ่นเทื่อละองค์เทื่อละองค์ก็ล้มลงล้มลง
เห็นหยังบ่ครับ มีเห็นตัวเลขตัวหยังบ่นำพระพุทธรูปครับ
บ่เดะบ่เห็น
อืม
ก็สิตีใส่เพิ่นนั่นแหล้ว
เพิ่นว่าตีตัวใดล่ะครับหลวงพี่
เลขเรียงนี่เพราะว่าตีเสียงเลขเรียง
เลขเลี่ยง เลขเลี่ยง
เจ็ด แปดเก้าแหม
เจ็ดแปดเก้า
ทั้งสามตัวเลยบ่ครับนี่
ทั้งสามตัวนั่นแหล้ว
เจ็ดแปดเก้าเลย
เจ็ดแปดเก้าเลยเลขเรียง
อืม
ตามความในฝันผมมา
เห็นพระพุทธรูปเรียงกัน
เรียงกันเลยเรียงกันลงมา
เก้าตีลังกาบ่ครับหลวงพี่
ตีอยากตีก็ตีก็ได้
ตีเนาะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดหกเนาะ
ครับ
อืม
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหก
นั่นล่ะ ส่ำนี้ตั่ว
เจ็ดแปดเจ็ดหก แปดเก้าแปดหก เนาะ
ครับ เพิ่นก็ให้มาจั่งซั้นเด้เลี้ยง <laughs> พระเลี้ยง ไล่ซ้ายไล่ซ้ายเทิงองค์สีทององค์สีขาว
สีทองสีขาวพร้อม
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ขึ้นก่อน
คืนก่อน
<laughs>
หลวงพี่มักมักตัวใดบัดนี้หลวงพี่
โอ้สูงอยู่เดะเนาะ
ว่าเพิ่นอยู่สูงเด้
อืม
เลข ตัวรูปอยู่สูง
ครับ ตัวสอบตัวมักตัวมักตัวสอบ
ก็สิ
หลวงพี่
สามตัวนั่นล่ะ
สามตัวเจ็ดแปดเก้าบ่ครับหลวงพี่
ครับเจ็ดแปดเก้านั่นล่ะ
ถ้าสองตัว
สองตัวก็สิ
เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าบ่ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดเก้า แปดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านั่นล่ะ
ครับ อ๋อ
เลขเลี่ยงงามแน่นอนหลวงพี่เนาะ
เลขพี่น้องตัวนี้
อืมเลขพี่น้อง
พี่น้อง
เลขพี่น้อง
มานำกัน
พระพุทธรูปเรียงกันเด้เนาะหลวงพี่
พระพุทธรูปเรียงกัน เรียงในสาย
เอาพี่น้องบาดนี้ เลขพี่น้อง เอานิมนต์หลวงพี่จับให้จักบาทนี้ครับเอาบ่เพิ่นบ่เป็นหยังดอก อืม
บ่ให้เป็นหยังบ่
บ่ให้เป็นหยังดอก เอาเด้อพี่น้อง
ตัวมักตัวชอบตัวใดก็ครับหลวงพี่
เจ็ดแปดเก้านั่นล่ะเลขสามตัว
เจ็ดแปดเก้า
เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง
เลขสองตัวก็นี่ล่ะขีดไว้นั่นล่ะ
มีแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ
ครับ
พี่น้องว่าเจ็ดหกเจ็ดแปดหกบ่หมุนแล้วก็ก็เอาแต่เจ็ดเก้าแปดเก้าเด้อนะครับ เอาแคปหน้าจอนะครับ
เพิ่นให้มาจั่งซั้นเด้
อืม
สันพันทั้งสี่เป็นเลขเลี่ยงบ่ครับ
เรียง
เลี่ยงสูงพร้อม
เรียงสูง
พอเพิ่นอยู่สูง
เพิ่นอยู่สูง แต่ไปบายเพิ่นพร้อมนะ
ครับ ไปบายทุกรูปทุกองค์เลยบ่ครับ
บายทุกรูป
ก็เลยมั่นใจว่าเจ็ดแปดเก้า
เจนนะครับ
แต่บายได้จับเพิ่นก็เลย เจ็ดแปดเก้า
ตัวตัวมักตัวชอบของหลวงพี่ตัวใดบ่ครับ
เลขสามตัวก็เจ็ดแปดเก้า
ครับ
สองตัวกับแปดเก้ากับเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าครับ
หลวงพี่มั่นใจบ่ครับ
ก็สิ
มักบ่ครับ
มากขึ้นมากอยู่หั่น
ครับ
มักตัวใดจ้าหลวงพี่
เลขสามตัวก็เจ็ดแปดเก้า เลขกลับออกมาก็สองตัวก็แปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ครับ จักเปอร์เซ็นต์ครับหลวงพี่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ
บ่เต็มร้อยอยู่
เต็มร้อย
เต็มร้อยอยู่ดอก
เอานำไปพิจารณานะครับ พี่น้องหนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะครับ โอ้คักเว้ย เด็กแม่
มีรับฟันดีอยู่ <coughs>
คันเคยฝันจั่งซี้นี่บ่พลาดเลยหลวงพี่
อาจ
เพียงแท้ติ
เลี้ยง
ไปวายล่มแบะล่มแบะลงตีเลี้ยงกัน
อืมลุ่มไปลุ่มไปลุ่ม
อื
ไล่ไส้ตี
เลี้ยงกันในสายลุ่มเลย
ม บ่คือหมู่เว้ย
เป็นเลขเลี่ยงเลขสูงพร้อม
แม่น
ตัวหมุนหัวให้ก็เลี้ยงคือกันเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ
อืม
เลี้ยง
หกเจ็ดแปดคือเก่าเนาะ
กับหัวกับหางสลับหัวเอา
อืม เอา
เข้ากับหก
ครับ
เลขเลี้ยงเลขพี่มาเลขเลขพี่เลขน้อง
เอาสมมาพระควรไปได้เวลาไป
โค้งสุดท้ายจังมา
อืม
ครับ
มาย้ำติ
ตามต่ออีกมายามต่อเที่ยคือ
มือใกล้มือหวยออกเนาะ
เที่ยหลวงพี่เรา
อืม หาเลาฝันเนาะ
เราฝันจังมาเอานำเรา
โอ้ย มันก็คักพุ่นละเนาะ
หลวงพี่นิรุตนะครับ
ฝัน ครับฝันกับฝันแม่นพอดไป
เจ็ดแปดเก้า เม็ดเดียว
งวดก่อนหลวงพี่ฝันว่าได้ขี่ช้างแม่ลูกอ่อนติ
ว่าเปเลย
อืมช้างสองตัว แม่กับลูก
โค้งสุดท้ายบ่หลวงพี่ฝัน
มันมื้อเลขสิออกนั่นแหล้ว
ป้า ฝันยามมื้อคืนยาม
<laughs>
หลวงพี่นี่ฟันแม่นเด้หลวงพี่บ่ธรรมดาได้ครับพี่น้อง
มื้อเช้ามาเลขออก
มันบ่สิมาน้อวะ
ได้จอบจนอันมื้อสุดท้ายเลยตัวนี้
ส่วนมากก็สิโค้งสุดท้ายนั่นล่ะฝัน
สุดท้ายอีหลีตัวนี้